11 สิงหาคม พศ 2406 จุดเปลี่ยนแห่งประวัติศาสตร์เขมร และภูมิภาคสยาม วันที่ 11 สิงหาคม พศ 2406 หรือคศ 1863 คือวันที่ราชอาณาจักรกัมพูชา เข้าสู่สถานะรัฐในอารักขาของจักรวรรดิฝรั่งเศส เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นภายใต้เงื่อนไขบีบบังคับทางการทหารและการเมือง ซึ่งสะท้อนบรรยากาศยุคจักรวรรดินิยมตะวันตก ที่กำลังแผ่ขยายอำนาจเข้ามาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในช่วงนั้น กษัตริย์สมเด็จพระนโรดมพรหมบริรักษ์ พระราชโอรสในสมเด็จพระรุ่มรามาธิบดีอังด้วง ต้องเผชิญแรงกดดันอย่างหนักจากฝรั่งเศส พลเรือเอกปีแอร์ปอเดลากรองดีแอร์ผู้บัญชาการทหารเรือฝรั่งเศสในเอเชียตะวันออก ได้ยกกองเรือรบติดปืนใหญ่มาจอดประจันหน้าที่เมืองอุดงมีชัย ซึ่งเป็นราชธานีของเขมรในขณะนั้น เพื่อกดดันให้เขมรลงนามในสนธิสัญญาอารักขา กษัตริย์เขมรซึ่งอยู่ในสภาพไร้กำลังต้านทาน ไม่สามารถปฏิเสธข้อเรียกร้อง จึงจำต้องลงนามภายใต้สถานการณ์ที่เรียกได้ว่า ไร้ทางเลือก หลังจากนั้น พระองค์ได้ส่งพระราชสารมายังกรุงเทพ ทูลพระกรุณาขออภัยจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 พร้อมชี้แจงว่า การลงนามนั้นมิได้เกิดจากความสมัครใจ แต่เป็นเพราะถูกบีบบังคับ ข้อความตอนหนึ่งในสารมีใจความว่า ความข้อนี้สิ้นปัญญาแล้ว จึงยอมทำหนังสือสัญญากับฝรั่งเศส พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงตระหนักว่ากำลังทางการทหารของสยาม ไม่อาจรับมือกับมหาอำนาจตะวันตกได้โดยตรง จึงทรงเลือกใช้แนวทางการทูตแบบประนีประนอม ทรงทำสัญญาลับกับกัมพูชา เพื่อยืนยันว่ากัมพูชายังเป็นประเทศราชของสยามในทางนิตินัย แม้จะอยู่ภายใต้อารักขาของฝรั่งเศสก็ตาม อย่างไรก็ตาม ฝรั่งเศสไม่ยอมรับข้อตกลงนี้ และยื่นคำขาดให้สยามยกเลิกสัญญาลับดังกล่าว สุดท้าย ในปีพศ 2410 หรือคศ 1867 สยามจำต้องทำสนธิสัญญายอมสละสิทธิ์เหนือกัมพูชาอย่างเป็นทางการ เพื่อแลกกับที่ฝรั่งเศส รับรองอธิปไตยของสยามเหนือดินแดนส่วนอื่น แม้การสูญเสียอำนาจเหนือเขมรจะเป็นเรื่องเจ็บปวดทางการเมือง แต่พระองค์ก็ไม่ได้ตำหนิสมเด็จพระนโรดม กลับทรงมีพระราชหัตถเลขาหลายฉบับ แสดงความเข้าใจ และยังทรงปลอบโยนด้วยถ้อยคำเมตตา ยกย่องพระองค์ในฐานะพระญาติผู้มีเกียรติ และผู้ปกครองเขมร พระราชบัณฑิธานของรัชกาลที่ 4 ที่มุ่งรักษาเอกราชของสยาม ภายใต้แรงกดดันจากจักรวรรดินิยม จึงไม่เพียงแต่เป็นหลักฐานของพระอัจฉริยภาพด้านการทูตเท่านั้น แต่ยังเป็นตัวอย่างสำคัญของการบริหารประเทศโดยยึดสติ และความเข้าใจในความเป็นจริงของโลกยุคนั้น ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญให้สยาม สามารถคงเอกราชไว้ได้ในเวลาต่อมา เหตุการณ์ครั้งนี้ เป็นภาพสะท้อนอย่างชัดเจนของภูมิรัฐศาสตร์ในคริสตศตวรรษที่ 19 ที่มหาอำนาจตะวันตกใช้ทั้งการทหารและการทูตเพื่อขยายอาณานิคม ประเทศเล็กอย่างกัมพูชาและสยาม จึงต้องเผชิญความท้าทายอย่างรุนแรง การตัดสินใจของรัชกาลที่ 4 ที่เลือกใช้แนวทางเจรจาแทนการเผชิญหน้าทางการทหาร แม้อาจถูกมองว่าเสียศักดิ์ศรี ก็เป็นตัวอย่างของการประเมินสถานการณ์อย่างรอบคอบในบริบทที่ ความอยู่รอดของประเทศสำคัญยิ่งกว่าการชนะเชิงสัญลักษณ์ นี่เป็นบทเรียนทางการทูตที่ยังทันสมัย การรักษาอธิปไตยในโลกที่เต็มไปด้วยอำนาจไม่เท่าเทียม ต้องอาศัยทั้งความยืดหยุ่น และการมองการไกล มากกว่าความแข็งกร้าวเพียงอย่างเดียว